เอานะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการผสมดินนะครับ ของอาพยัพถิ่นจันทร์นะครับเพื่อนๆ อ้าว อันนี้ก็จะตี้สีดำๆ นี่คือตั๋วของขี้ด่างนะครับ ขี้ด่างตี้มาจากโรงก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป๋น
มาจากก๋องไฟ ก๋องไฟของเขาโรงก๋วยเตี๋ยวอะ
นี่ครับ อันนี้เปิ้นไปซื้อมานะครับ หนึ่งลำรถกระบะน้อยเนี่ยนะครับ ราคาก็พอสมควรอยู่เหมือนกั๋นนะครับ แล้วก็จะพรวนดินนะครับ ต๋อนนี้ก็คือพรวนดินไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาขี้ด่างนะครับ ตี้สีดำๆ นะครับ
ใส่ไปแล้ว เพราะว่าก่อนเฮาจะใส่ขี้ด่างคือเฮาก็ต้องไอ้บกขี้ดินให้อยู่ก่อน
บกขี้ดินหื้อเป๋นปุก่อน หื้อมันปุก่อนนะครับ แล้วเอาขี้ด่างวางตังหน้า แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็กลน กลน กลนอย่างอี้นะครับเพื่อน เอา
ถ้าน้ำบ่ไปไหน เฮาก็รอน้ำเต็มก็ได้ แต่ถ้ายี่ทำหื้อมันเร็ว
นี่นะครับ
ทำหื้อมันเร็ว
นอกจากขี้ด่างแล้วใส่อะหยังแหมครับ
เดี๋ยวเอาไอ้ ถ้าเฮาต้องก๋านก็ไม้ หื้อมันเร็วกว่า นักขี้ไก่
ใส่ขี้ไก่เข้าไป แล้วต๋อนนี้ใส่ไปยัง
แต่ยังบ่ได้ใส่
ยังบ่ได้ใส่เตื้อ
ขี้ไก่เฮาบ่มีนัก เฮาก็ใส่น้อย
ใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดไปก่อน แต่ต๋อนนี้เฮาก็เอาดินตี้เฮาขุดหื้อมันฟูๆ ขึ้นมา ผสมกับขี้ด่าง แล้วมาสูนกั๋นนะครับ กลนกั๋นเข้าไปนะครับ
ใจ้ตั๋วนี้คือมันบ่ปอใจ้แฮง ถ้ากลนแห้งนี่มันแห้ง ไอ้แป้แฮง
คือต้องหื้อมันจุ่มๆ อี้ จะได้กลนง่ายนะครับ ถ้าว่ากลนโดยแบบพลการเนี่ย คือแบบแห้งๆ นะครับ
มันกลนยาก
มันจะกลนยากนะครับ อย่างอี้มันจะเข้ากั๋นดีกว่า ลักษณะก็จะเหมือนก๋านผสมปูนก่อสร้าง แต่ว่าถ้าสดกลนปูนก่อสร้างนี่ เปิ้นก็จะใจ๊จอบหรือว่าขอบกนี่นะครับ กลน
อันนี้ใจ๊อันไอ้ เขาว่าอย่างขอเสือล่ะ
ขอมือเสือ หรือว่าอันคาดเนี่ยนะครับผม กลนเข้าไปนะครับ น้ำก็จะปล่อยอย่างอี้นะครับ เพื่อจะหื้อกลนง่าย แล้วดินนี่เฮาจะเอาไปปลูกอะหยังครับ
เดี๋ยวจะปลูกกัน เนี่ย ไอ้กะเพราดิ้งกี้เนี่ย
จะเอากะเพรามาลงนะครับ นี่ อันนี้เป๋นเทคนิคของเปิ้นนะครับ สมมุติว่าเฮากลนอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขี้ไก่ใส่ต๋อนไหนก็
เดี๋ยวหยุดน้ำแล้วก็ใส่ไก่ ใส่ไก่
รอหื้อมันแห้งก่อนมันก่อ
บ่ ก็บ่เถิงกับแห้งอะ
มอกยาว
เดี๋ยวก็ขี้ไก่มาใส่ต๋อนมีน้ำนี่ก็ เดี๋ยวถ้ามันยาวเฮาก็กลนเนาะ
ถ้าบ่มีขี้ไก่ใส่ขี้งัวแตนได้ก่อ
ก็ได้ ขี้งัวกลนก็ได้ แต่ขี้ไก่นี่คือความงามมันดีกว่ากั๋น
อ๋อ
คือเหมือนกับไอ้เนี่ย น้ำป๋ากับเกลือเนาะ
อ๋อ
คือความเค็มมันผิดกั๋น
แน่ นะครับ
แต่ต้องหื้อศูนย์
ยังได้ก็
ถ้าศูนย์นี่ก็ไม่เกิด ลำบากหน่อย
มา
เกิน
ครับ ก็คือว่าอย่างใดก็ต้องได้ใส่ขี้ไก่นะครับ ถ้าบ่มีแต๊ๆ ก็ให้ได้ใส่ปุ๋ยแตนเนาะ ปุ๋ยเคมีนะครับ
เคมีใส่มะลุน เคมีใส่มะลุน
เคมีใส่มะลุนได้นะครับ แต่ตอนนี้
แต่อย่าใส่ตอนตี้จะหว่านนั่นก็ได้อยู่
น่ะ
เดี๋ยวเอาลงเหมือนกั๋นก็ได้
สูตรนี้ปลูกอย่างใดพ่อง นอกจากกะเพราแล้ว บ่าถั่วได้ก่อ
ได้ ทุกอย่าง
ทุกอย่าง ไม้ผล ไม้ผลิตทุกอย่าง ใส่ได้ ตรงนู้นเปิ้นย้ายไปละ ย้ายโม่งแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นฮอนตี้จะเอามาปลูกกะเพรานะครับ ฮอนนี่ก็จะลงกะเพราเหมือนกั๋น
เดี๋ยว ขอขี้ไก่มาหน่อยก่อน
นี่เดี๋ยวเปิ้นจะไปเคาะขี้ไก่มานะเพื่อนๆ ระหว่างตี้เปิ้นเคาะขี้ไก่นะครับ เฮาก็มาดูกั๋นตรงนี้นะครับ นี่ก็คือว่าปล่อยน้ำเข้าไปในขี้ด่างเนี่ยนะครับ ขี้ด่างนี่ก็จะเป๋นขี้เถ้าจากก๋านเผานะครับ ของโฮงก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะได้เป๋นเถ้าถ่านสีดำๆ อี้ออกมานะครับเพื่อนๆ แล้วคุณอาเนี่ยเปิ้นก็จะพรวนดินก่อนนะครับ พรวนดินเนี่ยนะครับผม หื้อเป๋นก้อนเป๋นก้อนอี้ก่อนนะครับ พรวนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เอาขี้ด่างดำเนี่ยนะครับ ขี้ด่างจากโฮงก๋วยเตี๋ยวนี่มานะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไป นี่นะครับ หื้อจุ่มอึกบึกอย่างอี้เนี่ยนะครับ แล้วในอุ้งมือนี้นะครับ อย่างตี้ว่าไว้ อันนี้ขี้ไก่มาแล้วนะครับ ถ้าบ่มีขี้ไก่ขี้งัวก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะหื้อดีแต๊ ขอเป๋นขี้ไก่อี้หว่านะครับ
ความเค็มมันผิดกั๋น
ความเค็มมันผิดกั๋น
เกลือกับน้ำป๋า อันนี้แบบเกลือนะ
แน่ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับเพื่อน
ขี้งัวแบบน้ำป๋า
นะ ใผตี้เป๋นเกษตรนะครับผม ก็บ่มีสูตรต๋ายตั๋วนะครับ ของแต่ละสวนนะครับ อันนี้สวนตี้นี่นะครับ สวนตี้จังหวัดแป้เปิ้นก็จะปรุงกั๋นอย่างอี้นะครับ ก็แล้วแต่คนตวย
นี่ขี้ไก่
นี่นะ
นี่ขี้ไก่
ขี้ไก่ซื้อมาตะใด
ขี้ไก่ ไอ้ขี้ไก่เล้า เพราะว่าไอ้เลี้ยงไก่ ไก่ไข่
อ๋อ
เอาขี้มันมาเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อ
เลี้ยงไก่ไข่
ขี้ไก่แกบ่ได้ซื้อ แกเลี้ยงไก่ไว้ก่อน แล้วก็ไปเก็บรวบรวมขี้ไก่ตี้เล้าของตั๋วเก่ามานะครับ มาใส่ตี้นี่
เนี่ย
นี่นะครับ น้ำนี่ก็เต็มโม่งตรงนี้แล้ว นี่ก็ นี่นะครับ เคาะ เคาะนะครับ ผสมผสานปนเปกั๋นเข้าไปนะครับเพื่อนๆ เกษตรกรนี่นึ่งนะครับ ห้ามขี้จิน้ำ ห้ามขี้จิปุ๋ยเนาะ ถ้าขี้จิน้ำ ขี้จิปุ๋ย ผลผลิตก็จะบ่ได้สมบูรณ์ เป๋นก๋านลงทุนแบบเสียแรงเปล่านะครับ อย่างไรก็ต้องมีนะครับ ของต้องมีนะครับ ปุ๋ยขี้วัว ขี้ไก่ ขี้แพะ มูลไส้เดือนใส่ได้หมดเลยนะครับ
ได้หมด แต่ต้องมาสูนแบบเนี้ย
นี่นะครับ สูนแล้วก็เดี๋ยวเฮาก็ลงได้เลยก่อ ลงเจือมันได้เลยก่อ
ลงก่ะ ลงก่ะ นี่ ไอ้ตัวนี้ก็คือน้ำมันมาแล้ว กวนละ
นี่นะครับ ก็คือว่าถ้าน้ำมันมาก็กวนกั๋นต่อนะครับ หื้อมันผสมผสานสามทหารเสือนะครับ มีขี้ดิน ขี้ด่างนะครับผม ขี้ไก่ สามขี้นะครับ ตี้อยู่ตวยกั๋น
น้ำก่อน
นะครับ พอใส่อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม สามขี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไอ้ตั๋วนั้นนะครับ คาดนี่นะครับ มากวนกั๋นแหมกำนะครับ นี่เป๋นสูตรของคุณอาพายัพนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ขี้ด่าง ขี้ดิน ขี้ไก่ ต๋อนนี้สามขี้อยู่ตวยกั๋นนี่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันยาวสักกำ แห้งๆ สักกำ เดี๋ยวก็ลงเม็ดผักใบกะเพรา นี่เลยครับ นี่ แล้วก็สูตรนี้สามารถที่จะลงกับพืชได้ทุกชนิดนะครับ ตี้เพาะปลูกไว้ในสวนนะครับ แหม ม่วนกั๋นไปเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ นี่เป๋นก๋านทำดินผสมปลูกแบบเร่งรัด
อันนี้เดี๋ยวไอ้ต้นไม้ขึ้นมา เดี๋ยวก็ตังบนก็มันก็จะเปียงมาละ ก็ไม้นี่จะต๋ายละ
นะครับ ไอ้ตี้แกหมายถึงนี่คือค้างถั่วตรงบนหัวเฮานี่นะครับเพื่อนๆ ปลูกได้แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ ต๋อนนี้เถาก็เริ่มโรยราแล้ว แล้วก็จะทำก๋านรื้อค้างนะครับ แล้วก็ปลูกใหม่นะครับ แต่ระหว่างตี้เฮารื้อค้างเนี่ย เฮายังอาศัยร่มเงาของเขาอยู่นะครับ ในก๋านเพาะเมล็ดกะเพรานะครับ นี่นะฮะ นี่ อันนี้บ่ใจ้ว่าก๋านก่อสร้างนะครับ นี่แบบปาดกั๋นหื้องาม นี่บ่ใจ้นะครับ นี่คือต้องก๋านหื้อทั่วถึง บ่ใจ้ธรรมดานะครับ คุณอาของเฮา นี่นะครับ ได้ละ อันนี้ได้ละนะครับ
นี่ได้แล้ว
อันนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็มาโมงนี้นะครับ โมงนี้ยังบ่ได้ใส่ขี้ไก่ตวยนะครับเพื่อน
ได้ใส่ขี้ไก่กั๋น
นะ ก็มีขี้ด่าง ขี้ดินนะครับ แล้วก็ขี้ไก่นะครับ ที่จริงแล้วอยากจะปาไปดูตี้อันโฮงเลี้ยงไก่แกนะครับ แต่ไก่บ่มีแล้วนะครับ หมาขบไปหมดแล้ว นี่นะครับ ลงขี้ไก่แล้วสามขี้นะครับ ต๋อนนี้นะ
เดี๋ยวปล่อยมันอม ไอ้ดูดน้ำให้หน่อย เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยแต้มากำ
นี่มีก๋านลงปุ๋ยแต้ตวยนะครับ อ้าว ดีได้แล้วต้องขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วเฮาก็เจอกั๋นใหม่นะครับผม กับสูตรปุ๋ยขี้วัวของสูตรคุณอาพายัพนะครับ บ่ใจ้สูตรปุ๋ยขี้วัว ขออนุญาตนะครับ ขออู้ผิดนะครับผม สูตรผสมดินด้วยขี้ไก่ ขี้ด่าง ขี้ดินนะครับ สามขี้อยู่ตวยกั๋นนี้นะครับผม ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าสนใจอยากจะลองทำเป๋นเกษตรนะฮะ ฝึกหัดอย่างคุณอาพายัพนะครับ ก็ลองมาทำกั๋นได้นะครับ สิ่งตี้เห็นนี่ก็คือสิ่งตี้คุณอาพายัพเปิ้นปลูกนะครับผมเพื่อนๆ แล้วเฮาจะมาอัปเดตกั๋นเรื่อยๆ นะครับ เฮาได้สูตรแบบนี้เรียบร้อยแล้ว กำเดียวเฮาจะลองเอาไปทำพัฒนากั๋นตี้สวนตี้อำเภอสารภีนะครับ ตี้บ้านอ้ายโจ๊กปี้แอนนะครับเพื่อนๆ นะ ต้องขอขอบคุณ มาละ มาละ มาตันอยู่ มาตันอยู่นะครับ ยังบ่จบเตื้อนะครับ อ้าว นี่คุณอาเปิ้นต้องก๋านทำหื้อเฮาดูนะครับ เนื่องจากอ้ายโจ๊กเป๋นเกษตรกรมือใหม่นะครับ แล้วก็เป๋นวิทยาทานกับเพื่อนๆ คนอื่นตวยนะครับ รายได้ต่อวันนี่ ฮับทรัพย์ต่อวันนี่เต้าใดครับนี่ ก๋านปลูกผักเฮานี่นะครับ
ก็ไอ้พวกนี้ก็อายุมันยืน ก็อายุมันยืน คือจะแล้วแต่ต้นมันขึ้นมาก็จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว
ครับ
เก็บเกี่ยวอยู่เรื่อยไอ้นั่นน่ะไอ้เด็ดยอดน่ะ
ครับ
มันเด็ดยอด
รายได้ต่อวันนี่ประมาณเต้าใด
ต่อวันก็คิดว่า 45 วันเนาะ ก็อาจจะได้เก็บ เนี่ย อันนี้ก็ได้บ่กี่วันนี่ อันนี้เก๊าอันเดียวกั๋นนี่
ครับ
ตี้จะมาปลูกนี่ กะเพรา
นี่กะเพรานะครับ กะเพรานะครับ อันนั้นต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆ นะครับ คุณอาหูเปิ้นบ่ค่อยดีนะครับ ถามอย่างตอบอย่างนะครับผม
เนี่ยก็ เอ๊ะ ตี้เม็ดมัน ตี้ดมเมื่อกี้เนี่ย
นี่นะครับ
แต่ตั๋วนี้ ตั๋วนี้อะหยังก็
อันนี้กะเพรา กะเพราธรรมดา
กะเพราธรรมดาเนี่ย
อันนี้เป๋นกะเพราตี้แกไปเก็บมานะครับ อันนี้แกบอกว่าแกหอมและถูกใจ๋ เดี๋ยวก็จะลง เอามาลงนะครับ
ถูกทีให้หน่อยก่อน
นี่ แล้วก็กะเพรานี่ได้ขายตลอดนะครับ มีร้านอาหารต๋ามสั่งมาซื้อ แล้วก็เอาไปใส่เป๋นเครื่องในแก๋งแคก็ได้นะ เพราะจะได้มีกลิ่นหอม ใผตี้แป๋งคั่วไก่ก็ใส่แตนตั๋วของใบจันทน์นะครับ หรือว่าใบยี่หร่าได้นะครับ นี่เป๋นกะเพราของตี้แกไปเก็บมานะครับ อันนี้เป๋นดอกของกะเพรา นี่ครับ
เอ้ย มันก็คล้ายๆ กะเพราควาย แต่ใบมันน้อยกว่า
หอมกว่าตวย
เออ หอม หอมกว่าไอ้กะเพรากวางตุ้งเนี่ยเนาะ
อือฮึ ครับ
ไอ้เขาตี้เขาคั่วไก่คั่วหยังเนี่ย นั่นต่างหากหอมยัง เนี่ย กำนี้ก็ไอ้โรย
นะ โรยนะครับ ปึ๊บ นี่โรยเจือแล้วนะครับผม ไอ้ตี้เป๋นเม็ดแดงๆ ส้มๆ นี่คือปุ๋ยนะครับ
ปุ๋ยครับ
ปุ๋ยสูตรอะหยังบ่ฮู้
สูตรไอ้ 15 15
สูตรเสมอ 15 15 โรยไปแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ เกษตรกรนี่น้ำบ่ดีขาดนะครับ ถ้าขาดน้ำเมื่อใดนี่ต้นไม้ช็อกนะครับ นี่คือความสุขของคนเฒ่านะครับ วัยเกษียณนะครับ เกษียณตั๋วเก่านะครับ มาเพาะปลูก
71 แล้ว
71 แล้วนะครับ ปี๋นี้ นี่นะครับ เดี๋ยวต้องขอลาเพื่อนๆ ก่อนนะครับ ใผตี้จะเป๋นเกษตรกรก็ลองดูนะครับ ปุ๋ยสูตรสามขี้นะครับ ผสมดินนะฮะ ขี้ดินนะครับ ขี้ด่าง แล้วก็ขี้ไก่นะครับ ลองดูนะครับเพื่อนๆ ต้องขอขอบคุณนักๆ นะครับผม Thank you so much for watching my channel นะครับผม ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ ถ้าอยากแลกเปลี่ยนความฮู้ คอมเมนต์กั๋นมาตรงลุ่มนะครับ ยินดีที่จะฮับฟังเปื้อนๆ นะครับ เดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ